ดันไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆหยิบหินสู้แบบพม่า ด้านหลังอย่าปา
ด้านหลังอย่าปา เฮ้ยอย่าปาเว้ยอย่าปา
ใครจะปามาปาด้านหน้าใครจะปามาปาด้านหน้าอย่าปาทางด้านหลังเว้ย มามาช่วยกันปาตรงนี้แบบพม่าหน่อยหยิบหินคนละอันแล้วปามาตำรวจก็หยิบหินตรงนั้นคนละอันแล้วปาขึ้นมาเลยปาด้านหน้าหยิบหินคนละอันแล้วปามาด้านหน้าเลย หยิบหินแล้วไปด้านหน้าแล้วก็ปาใส่มัน
ยิงข้ามแนว
หยิบหินตรงนี้แล้วไปด้านหน้าปาเลยครับดันช่วยกันดันหน่อยใกล้ตีแตกแล้ว
กระสุนยางกระสุนยางลงกระสุนยาง ยางกลัวอะไร
เอารถเอาออกได้ไหม